น้ำหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนทำบ่ลืมได้เออ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสำลีเหลาอิงเข้ามือนี่ ทั้งเรียนไปทั้งเก่าไปทั้งเข่าหัวเข่าหางกับพองกันนะอาทีมงานสมาชิกนะครับมีประชุมที่หลังเวทีตอนนี้นะครับ แต่บนเวทีตอนนี้อุ๋งอิง ทางผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับภาพปรับผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม ไฟลายใช่หรอเออ แม่นไป
เอามาสมาชิกครับมาครับ
ไฟลายน้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นสามเท่า จากปกตินะครับที่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเออ จะจำหน่ายอยู่ที่ถุงละเป็นแบบเขาจะเอินแบบแบบแบบสะดวกเห็นไหมบ้างที่เป็นถุงนะครับถุงละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท ปกติสามถุง หนึ่ง
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้นะครับลดเป็นพิเศษสามถุงเหลือ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสนใจสนใจอยากได้นะครับกับน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
ครับ
ปรับผ้านุ่มผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายครับหอมสดชื่นนั่นสามเท่านะครับใครสนใจอยากจะได้วันนี้นะครับลดพิเศษสามถุงใหญ่ๆเออใส่รถเข็นเมื่อบานคุณพี่น้องครับเดินไปที่บูธงานของเราได้เลยนะครับกับน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
พี่น้องเขามาชมนะครับมื้อนี้ ระบบไฟเป็นทางไฟสาวไฟประดับ
มีจำนวนจำกัดนะครับหรือพี่น้องผู้ใดไปบ่ได้ยกมือชูมือได้นะครับยกมือชูมือสายไฟได้เดี๋ยวพนักงานของเขาอย่างมาหอดบอกหอดบอลมีจำนวนจำกัดนะครับขันพนักงานของอย่างมาหอดมาถึงหาพี่หาน้องแล้วยกมือได้เลยนะพี่น้องเด้อนะครับสามถุงใหญ่ๆสามกระสอบใหญ่ๆนะครับจำหน่ายให้ท่านเพียงหนึ่งร้อยบาทปกติร้อยสี่สิบผู้ได้พี่น้องร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าเออน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้มาเป็นพิเศษและจำนวนจำกัดด้วยเมื่อชุดนี้แล้วบ่มาอีกได้พี่น้องครับแต่ละมือแต่ละหม่องแต่ละบอลนะครับพอไปแบบจำนวนจำกัดครับกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่มอส พี่มอสยืมตู้ลำโพงกับไม้วันนั้นหน่อย เสียนนท์เอามาวันนั้นอ่ะตู้หลังเวที
สามถุงหนึ่งร้อยฮะ ทางนี้เอามาเอามาถุงหนึ่งเดี๋ยวเอามาสอบหนึ่ง
ปาระบบ
เออเอามาสอบหนึ่ง
นะครับเครื่องเสียงมื้อนี้
นะ
สุดยอดฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายนะครับพิเศษพิเศษนะครับ
นะครับ ดังดีมากเลย
เออฮะ ขอเงินข่อยอ่ะ
ยอดระบบเสียงนะครับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่อำเภอปรางกูนะครับอำเภอปรางกูจังหวัด
ไอ้นี่เป็นผู้ใดคือสิมาขอเงินข่อยอยู่หน้าห้านบัดนี้
ศรีสะเกษนะครับลานตลาดนัด
ชุดละหนึ่งร้อยบาทกระสอบใหญ่
คลองถมนะครับอ่ะเยื่องนะครับ
เอาทำไมมันถึงตัดหน้าตัด
อ่าคูโบต้านะครับ
นี่พี่น้องครับปกติแล้วนะครับกระสอบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ครับปั๊มปตทพี่น้องนะครับอ่ะเยื่องครับ
สีอยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนะครับแต่วันนี้
อ่าลานตลาดนัดคลองถมนะครับพี่น้องครับ
เรามีให้กับท่านสามกระสอบพร้อมด้วยแถมอีกชนิดเป็นฟองเอ่อเป็นซอก ครับปกติแล้วราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับสามถุงใหญ่แถมอีกสามถุงเล็ก กับน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย เออวันนี้ชุดนี้นะครับเราจำหน่ายให้ท่านเพียงหนึ่งร้อยบาทหมดแล้วหมดเลยได้อีแม่เด้อนะครับใครใครที่มาทีหลังนะครับนั่นเด้พี่น้องขอบคุณคุณแม่นะครับโดยเฉพาะมันเป็น จุดๆแฉะๆจังสิเอามันจะแบ่ง
พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งไฟนะครับผม
ใครหนาพวกนี้
ทีมงานไฟซาวไฟประดับครับโอ้
เออมันยังตัดไปตัดมาอยู่เบื้องไหจังหวัดเนี่ยสัญญาณมันตัดมันตัดมันหายไป ครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับปกติราคาหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท อ่ะพนักงานของเขานะครับสั่งเพชรเสยเดินหาพี่น้องอยู่ด้านนี้ด้านหน้าด้านหน้ามะโมด้านหน้าครับลูกสาวอยู่ด้านหน้าแต่คุณแม่ยกอยู่นี่
คลิปนี้ไว้ ส่ำนี้นะครับ อันนี้อยู่กับพ่อยุทธพี่น้องพ่อยุทธเด้อนะครับ
นี่ด้านหน้าด้านหน้ามานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสองถุงด้านนี้สองถุงนะครับ
คลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
ขอบคุณ